น้องจักให้จักบ่ให้เลย เอ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว ขนกระดาษทิชชู่ แล้วก็รองเท้า
เออ ก็กินฟรี ไปได้
เป็นหยังนี่ ไผเฮ็ดให้
ของน้องเอ้ย ข้างหมูแซ่บนี่ ของเอ้ย เอาของโอทีไปสลับกัน
บ่โทรถามยายไอ้ น้องจักให้จักบ่ให้เลย
บ่ไหวดอก
มันทักมาเนาะแม่ ใช่ แล้วขึ้นไปนอนมันอยู่
น้องก้าวมันกินทุกวัน
น้องก้าว ก้าวมันกินจริง วันละสามถ้วย สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วมองด้วย
ไม่เหยียบนี้อย่างนั้น เดี๋ยวนี้ขาหัก
สวัสดีครับ
โอ้ย เสื้ออะไรเนาะ
เสื้ออีผอ
เสื้ออีผอ
โอ้ยหนู
คอปเตอร์ หนูอย่าไปเหยียบนี้อย่างนั้น หนูจะเจ็บ
ขาหักอยู่ข้างใน
น้าพอ
ป้าแพรวนี่ ป้าแพรว
แล้วแพรวก็ขาย
เอากลับบ้านไปแล้ว
เอาที่ทำงาน